เหนือสุดอีสานคือเมืองด่านซ้ายภูเขามากมายแฝงไว้ด้วยวัฒนธรรม ผีตาโขนคือชื่อเสียงเรื่องลือนามช่างสวยงดงามฮาโลวีนเมืองไทยจากหวดนึ่งข้าวเอามาทำเป็นหัวโขน
ผีตาโขนนะคะ แต่ก่อนจะเป็นผีตามคนหรือผีตาขนเพี้ยนมาเป็นผีตาโขนค่ะก็คือตามตำนานก็คือตามพระเวสสันดรออกมาส่งจากป่าอย่างเงี้ยค่ะด้วยความที่แบบอับอายในรูปร่างหน้าตาอย่างเงี้ยค่ะก็แปลงได้แต่ตัวน่ะแต่ว่าหน้าตาน่ะแปลงไม่ได้ก็เลยต้องเอาหน้ากากมาสวมใส่ค่ะส่วนผีตาโขนน่ะจะเป็นงานบุญใหญ่จะมีทั้งหมด3วันใช่ไหมคะวันแรกก็จะเป็นการเบิกพระอุปคุตพระอุปคุตก็คือลูกหินสีขาวๆอะค่ะเราเชื่อว่า ท่านมีฤทธิ์แปลงกายอยู่ในน้ำ นำท่านขึ้นมาปราบมารในวันงานนะคะวันที่2ก็จะเป็นการแห่พระเวทเข้าเมืองค่ะแห่พระเวทเข้าเมืองวันที่3ก็จะเป็นการเทศมหาชาติทั้งหมด13กันนะคะที่ อุโบสถ ฝั่งด้านนี้นะคะ ก็จะมี ส่วนผีตาโขนจะมี2แบบก็คือผีตาโขนน้อยกับผีตาโขนใหญ่ผีตาโขนน้อยก็จะเป็นแบบนึ่งข้าวเหนียวนะคะแล้วก็จะเป็น ทางมะพร้าวนะคะค่ะส่วนผีตาโขนใหญ่ก็จะเป็นเพศผู้กับเพศเมียนะคะส่วนเราเล่นเสร็จแล้วเนี้ยค่ะเราจะทิ้งลงน้ำแต่ว่าจะทิ้งเฉพาะ เป็นพิธีเท่านั้นนะคะ ทิ้งความทุกข์ยากออกไปแต่ว่าผีตาโขนเล็กเนี่ยเราจะเก็บไว้เล่นปีต่อๆไปหรือไม่ก็จำหน่ายเพราะทำค่อนข้างยากนะคะ